สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณ เจริญ ใน EP นี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาสอนการสร้างฟอร์มกันค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เมื่อเราเข้ามาในหน้า Access นะคะ เราก็จะใช้ข้อมูลอยู่แล้วนะคะ ที่จะมาทำฟอร์มกันค่ะ ก็จะใช้ของ Table Student นะคะ ก็กดมาที่สร้างฟอร์มนะคะ มีหลายแบบจะเป็นฟอร์ม มันจะเป็นฟอร์มอัตโนมัติ ออกแบบฟอร์ม ฟอร์มเปล่า ที่ทุกคนใช้กันนะคะ จะเป็นตัวช่วยสร้างฟอร์ม เราจะใช้สำหรับตัวช่วยสร้างฟอร์มค่ะ คลิกเลยค่ะ หน้านี้นะคะก็จะมาดูตรงนี้สำหรับการเลือกนะคะ ก็เราจะใช้เป็นของตาราง Table Student คลิก ใช้ข้อมูลทั้งหมด กดถัดไปค่ะ เราจะมีให้เลือกนะคะ ก็จะมีแบบคอลัมน์ แบบตาราง แผ่นข้อมูล แล้วก็เต็มแนวนะคะเราจะใช้เป็นแบบตารางนะคะ ก็กดถัดไป ตรงนี้นะคะก็จะใช้สำหรับการตั้งชื่อนะคะ แล้วก็จะใช้ชื่อเดียวกับที่เป็นตารางเลยนะคะ เป็น Table Student ก่อนกดนะคะ ก็มาดูตรงนี้เปิดฟอร์มเพื่อดูหรือป้อนข้อมูล หรือว่าปรับเปลี่ยนการออกแบบฟอร์ม ใช้เป็นเปิดฟอร์มเพื่อดูข้อมูลนะคะ ก็เสร็จสิ้น เสร็จแล้วนะคะก็สามารถแก้ไขได้มาดูที่มุมซ้ายนะคะ คลิกเนี่ยนะคะก็ มาที่มุมมองออกแบบ เสร็จแล้วก็ตรงนี้นะคะก็ออกแบบตามใจชอบนะคะ ก็การออกแบบนะคะก็ดูที่รูปแบบได้เลย ก็จะมีทั้งตัวอักษร สี หรือว่าการวางพื้นหลังนะคะ หรือว่าจะทำให้ตัวหนังสือใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลง แล้วก็จะเป็นแม่แบบนะคะของตัวอักษร ก็ตกแต่งตามใจชอบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถเลื่อนลงมาได้นะคะโดยการกดชิปเพื่อความรวดเร็ว คลิกเลขที่เลขประจำตัวชื่อนามสกุล อายุเพศเบอร์โทรก็เลื่อนลงมาข้างล่างได้นะคะ หรือว่าเลื่อนแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าพอใจแล้วก็ กดตรงนี้นะคะ สามารถกดตรงนี้หรือว่ามาที่หน้าแรกแล้วกดตรงนี้ก็ได้นะคะ มุมมองฟอร์มนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ ตรงนี้นะคะก็จะไม่ตกแต่งอะไรมากนะคะ ก็ เอาตามที่ทุกคนชอบเลยค่ะ แล้วก็จะมาบันทึกนะคะ กดบันทึก เมื่อเสร็จแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ ลองกดปิด ตรงนี้นะคะที่เราทำเมื่อกี้ก็คลิกเลยค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะใน EP นี้ไว้รับชมใน EP ต่อไปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ